เรือคู่ชิงชนะเลิศ ประจำสนามบ่อพันขัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ เพชรภูคำ พบกับเรือเทพเนรมิต ขอเชิญท่านติดตามรับชมได้ณบัดนี้
ที่เกาะมาเก๊าฮ่องกง ยังมีคนถือหวยห้าหนึ่งอีกด้วย
ก็บอกเจ้าแล้ว
อ้าวใครนั่งไหคนถือเลขสละละ
เชเชเช
เฮ้อ รอบสุดท้ายท้ายสุดมาแล้ว
ออกมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าตอนนี้มาดูว่าเที่ยวที่สัมมากันกับรอบชิงชนะเลิศประเภทสี่สิบใบพายที่สนามดีมีคุณภาพตำบลเด่นลาดอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำสนามบ่อพันขันออกมาก็สดใสซาบซาว่ากันมาที่ว่าใครจะไปใครจะอยู่เรือดีที่ประธรรมดามีนามว่าเทพเนรมิตจะได้ชิงได้ที่หนึ่งได้หรือไม่ว่าวันนี้เจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับเทพภูคำเริ่มถลำตามต่อกันมาชนิดที่ว่าหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่นเสียงพดังสนั่นหวั่นไหวเอาละเว้ยหัวพยักลายถ่ายความจนสนั่นเริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มขยี้กันมาหนักๆแล้
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เข้าสู่จุดที่สองกับเทพเนรมิตร่องน้ำสิงห์แล้วเจอกับเพชรภูคำร่องน้ำแบบตอนนี้เบียดแสงมาโอ้โหไม่ได้เปลี่ยนเสียงแต่ตอนนี้เทพเนรมิตนำอยู่นิดๆจะหนีตะลอนร่องของตอนนี้เพชรภูคำเบียดขึ้นมาเบียดจริงว่าเทพเนรมิตจะตีเทพเนรมิตจะตีจะหนีไปไหนเพชรภูคำเบียดจริงเพชรภูคำโอ้โหเพชรภูคำก็ว่ามีการล้ำพายไม่มีการลดละมาสองใส่แบบโค้งอยู่ตัวอีกประมาณหนึ่งร้อยก็ไม่จะเข้าสุดใจดูดีๆแล้วครับท่านผู้ชม
ว
แม่ไม่มีคำว่าถอดใจแล้วสำหรับเพชรภูคำคำว่าถอดใจไม่มีลูกผู้ชายคนนี้พยายามขยับมาพยายามขยับตามมาพยายามตามมาติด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 สุดท้ายก็ เรือ
เข้าเส้นชัย ชิงชนะเลิศ ระหว่างเรือเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินครับพบกับเรือเพชรภูคำร่องน้ำสีแดงผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะครับ
ประกาศไปที่